หูเฉินเลิกหลบอยู่ในห้องน้ำได้แล้วออกมาเดี๋ยวนี้เลย ไหนบอกว่าจะอธิบายฉันฟังไง นี่ไม่ใช่ความฝัน เวลาเริ่มเดินแล้วจริงๆ ในที่สุดฉันก็หลุดพ้นจากการกักขังในห้วงมิติเวลาที่ไม่สิ้นสุดแล้ว <laughs> ฉันออกมาแล้ว ฉันมาแล้วชาวโลก คุณผ่านการทดสอบ หนึ่งพัน ปี ระบบมิติเวลาหมุนเวียนเริ่มทำงาน เฮ้ม ฉันปลุกระบบเข้าแล้วหรอ host ของระบบอูเฉิน คุณสมบัติพื้นฐาน พลังจิต ความเร็ว เก้า ความอดทน แปด พลังจิต หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบแปด รีเซ็ตเวลาและพื้นที่ใช้งานได้ โควต้าเวลาและพื้นที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน ความสามารถของ host ภาษาอังกฤษเลเวล เก้า ภาษาฝรั่งเศสเลเวล เก้า เปียโนเลเวล เก้า การต่อสู้เลเวล เก้า ปืนเลเวล เก้า ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ รายการที่สามารถค้นหาได้ ลักษณะทางกายภาพคือธรรมดามาก แต่พลังจิตคือที่สุด ไอรีเซ็ตเวลาและพื้นที่ที่นี่ หมายความว่ายังไง ฉันรีเซ็ตเวลาได้เองตลอดหรอ ถูกต้อง host สามารถเลือกล็อกและรีเซ็ตเวลาปัจจุบัน จุดยุติเวลาคือ เจ็ดโมงเช้า คำเตือน การล็อกและรีเซ็ตครั้งแรกในวันเดียวกัน ใช้หนึ่งแต้ม โควต้าการรีเซ็ตซ้ำในวันเดียวกัน จะเพิ่มแต้มแต่ละครั้งเป็นสองเท่า รีเซ็ตครั้งที่หนึ่ง หนึ่งแต้ม รีเซ็ตครั้งที่สอง สองแต้ม รีเซ็ตครั้งที่สาม สี่แต้ม รีเซ็ตครั้งที่ยี่สิบ ห้าแสนสองหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบแปด แต้ม รีเซ็ตในวันเดียวกันบ่อยเกินไป จะใช้โควต้าหมดทันที ขอแค่ไม่รีเซ็ตหลายๆครั้งในวันเดียว ก็ไม่มีปัญหา ถึงยังไงการรีเซ็ตเองกับโดนสั่งรีเซ็ตมันก็คนละเรื่อง ก่อนหน้านี้เราโดนขังอยู่ในห้วงมิติเวลา แต่ตอนนี้เราควบคุมเวลาได้ ก่อนจะวนเวียนแบบนี้ ฉันเป็นแค่นักเรียนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้โดดเด่นอะไร แต่ตอนนี้ฉันมีศักยภาพเกือบเต็มร้อยตั้ง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ ประเภท ฉันวนเวียนใช้ชีวิตมา หนึ่งพัน ปี โดยไม่เสียเปล่า นี่เป็นข้อพิสูจน์ที่ดีที่สุด ตอนนี้เวลาเป็นปกติแล้ว ความสามารถของฉันมีที่ให้ใช้งานแล้ว เจ้าหมอนี่บ้าไปแล้วหรอ เอ๊ะ นายไม่เป็นไรใช่ไหม จะเป็นอะไรได้ล่ะ นี่เป็นวันที่ฉันรู้สึกยอดเยี่ยมที่สุดในรอบ หนึ่งพัน ปีเลย ยังไม่เลิกเพ้อเจ้ออีก เฮ้ย เปิดประตู กล้าขโมยรถของลูกพี่ พวกแกอยากตายใช่ไหม เปิดประตูเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นฉันจะพังเข้าไปแล้ว เพราะนายนั่นแหละ ไปขโมยรถคนอื่นมา เขามาตามเอาคืนแล้วเนี่ย ฉันจะไปรู้ได้ไงเล่าว่าเวลามันเดินปกตินะ บังเอิญจังเลยนะ รถที่ฉันขโมยมาเป็นของหวังจ้วงหยวนซะด้วย หวังจ้วงหยวนเป็นใคร น่ากลัวมากหรอ เอิมเขาเคยเป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับหนึ่งในตงไห่ ความจริงควรมีอนาคตที่ดีมากๆ แต่พ่อแม่ของเขาถูกทำร้ายจนพิการ เนื่องด้วยปัญหาการรื้อถอนที่ดิน เขาโมโหเลยทำร้ายคนพวกนั้นจนติดคุกสามปี พอคุกมาก็เริ่มเข้าสู่สายใต้ดิน ด้วย ไอ คิว ที่สูงก็เลยไปได้ดี ทุกวันนี้กลายเป็นขาใหญ่ของตงไห่ไปแล้ว อิทธิพลของเขาใหญ่มากเลยล่ะแล้วนายไปวุ่นวายกับคนที่น่ากลัวขนาดนั้น แบบนี้ก็ตายแน่นะสิ ความจริงมีเรื่องกับหวังจงหยวนยังเป็นเรื่องเล็ก เมื่อวานฉันยืมใช้ชื่อคุณชายหลี่ ไอ้นี่ต่างหากที่เป็นปัญหาใหญ่ ถ้าจัดการไม่ดี คงโดนสายโหดของทั้งเขตหัวตรงไล่ฆ่า แล้วนายจะทำยังไง ไม่เป็นไร เริ่มใหม่อีกทีก็ได้นี่ ระบบฉันต้องการรีเซ็ตเวลาและพื้นที่ คุณเริ่มการรีเซ็ตเวลาและพื้นที่เป็นครั้งแรกในวันที่ แปด เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบ การรีเซ็ตครั้งนี้ใช้โควต้าหนึ่งแต้ม กำลังเริ่มรีเซ็ต รีเซ็ตสำเร็จโควต้าที่เหลือ สามแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต้ม อธิบายมาเดี๋ยวนี้เลย เวลารีเซ็ตแล้วจริงๆ ไม่มีเวลาอธิบาย รีบใส่เสื้อผ้าเร็ว โอ้ย เฮ้อ ฉันรู้อยู่แล้วเลยว่านายจะไม่รับผิดชอบ แต่ก็คิดไม่ถึงว่านายจะรีบไล่ฉันขนาดนี้ รถที่ฉันขโมยมาเป็นของขาใหญ่ที่ชื่อหวังจ้องหยวน ลูกน้องเขาใกล้จะบุกมาแล้ว สถานะอย่างเธอคงไม่ต้องกลัว แต่ราษฎรมือเปล่าตาดำๆอย่างฉัน มีเรื่องกับเขาไม่ไหวหรอกนะ นายรู้เหรอว่าฉันเป็นใคร ถ้าอย่างนั้นนายก็ขอร้องฉันสิ ขอร้องให้ฉันช่วยจัดการหวังจ้วงหยวนให้นายนะ เหมือนเมื่อคืนที่เธอขอร้องฉันน่ะเหรอ ไอ้คนโรคจิต รอโดนกระทืบตายไปเลย โทษที แต่คงทำให้เธอผิดหวังแล้วล่ะ ฉันรู้จักคนที่จัดการเรื่องนี้ได้ง่ายๆ ใครเหรอ ผู้หญิงที่น่าสนใจมากๆคนหนึ่งนะ